สวัสดีครับ ผม MILE NOIRNESS วันนี้จะมารีวิว SG Candy Toy Tenkuu no Pegasus Wonder Ride Book นะครับผมจะเป็น Wonder Ride Book อันใหม่ของ Kamen Rider Blade นะครับผมแต่เป็นรุ่น SG นั่นเอง ส่วน DX นั้นต้องรอต่อไปนะครับผมว่าจะขายไหมนะครับ อาจจะอีกนานนะครับหรือไม่ก็เร็วๆนี้นะครับผม สำหรับ DX Tenkuu no Pegasus Wonder Ride Book นะครับผมจึงเลยเล่นตัว SG ไปก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือหน้าตาของเขานี่เองนะครับผม SG03 นะครับผมซีรีส์นะครับ Kamen Rider Blade นะครับผม Pegasus Lion นะครับ Wonder Ride Book แบบนี้เลยนะครับผมรุ่น SG Tenkuu no Pegasus นะครับผม โหหน้าตาสวยมากเลยนะครับผมสำหรับ Kamen Rider Blade นะครับผม ด้านข้างกล่องล่าอ๋อ เหมือนในซีรีส์เลยนะครับผม SG03 ในซีรีส์นะครับผมมี Strong Eagle Wonder Ride Book Tenkuu no Pegasus Wonder Ride Book Ram Anatina Wonder Ride Book แล้วก็ อันนี้เป็น จำได้แล้ว <laughs> เมื่อกี้เราที่ผมพูดว่า ซารุโทบิอินตาเดียนถูกแล้ว <laughs> เกือบลืม <laughs> แล้วก็ จากูดราก้อนนะครับผม จากูดราก้อนที่ผมรีบไปแล้ว ตัวผักนี้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ริวคีผมไม่รู้ชื่ออะไร <laughs> บอกมาด้วย เล่นกับ ESC Ken 2 เบอร์ได้ด้วยครับผมเห็นไหม ครบ combo เลย3 combo สีฟ้านะครับผมของ Kamen Rider Blade นะครับผมคนแรกนี่ที่ครบ combo 3 combo คนต่อไปจะเป็นเซเบอร์หรือเอสปาด้ากันแน่ต้องรอดูต่อไปนะครับผมตอนนี้ รออีกนานนะจ๊ะ สำหรับ3 combo ของเซเบอร์และเอสปาด้านะครับ ด้านหลังล่ะเป็นรูปของเทคุโนเปกาซัสมีไงเปิดมาปุ๊บเป็นหน้าแบบนี้เลยนะครับอย่างเท่ นั่งข้างปกติเนาะ ด้านบน ตามปกติเลยด้านล่างล่ะก็ปกตินะครับผม แกะกันเลยดีกว่านะครับ นี่คือเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมี Wonder Ride Book SG 1 อันกับสติกเกอร์นะครับผม โอเคครับผมแกะเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้คือ Wonder Ride Book เป็นรุ่น SG Candy Toy นะครับผม ด้านข้างปกติเนาะด้านหลังปกตินะครับผมเป็นสติกเกอร์นะครับ ด้านข้างปกติเนาะ ด้านบนปกติ ด้านล่างปกติ เป็นตัวกดเด้งนะครับผมเปิดหนังสือมาปุ๊บ แบบนี้เลยเหมือน SG ทั่วไปนะครับผม อันนี้คือสติกเกอร์เขามาให้3อันนะครับผมมี Tenkuu no Pegasus นะครับแล้วก็ตัวหน้าเปิดของ Kamen Rider Blade นะครับผม Tenkuu no Pegasus นะครับ โหอย่างเท่เลยนะ สวยมากเลยนะครับผม แปะสติกเกอร์เลยดีกว่านะครับ อ๋อนะครับผมได้ทำการแปะสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมถึงแม้อาจจะมีเบี้ยวนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือหน้าตาของ SG Candy Toy Tenkuu no Pegasus Wonder Ride Book นะครับผม เป็นรุ่น SG นั่นเองนะครับผมโหสวยงามเลยนะครับผมพอแปะสติกเกอร์นี้ <laughs> อาจมีเบี้ยวต้องขออภัยไว้ก่อนนะ ให้มาสล็อตแรกนะครับผม เหมือนกับ Brave Dragon และ Jaaku Dragon นะครับผมเปิดมาปุ๊บ เป็นรูปหน้าของ Master Blaze นะครับผมร่างของเปกาซัสนั่นเอง โอเค ไปลองเล่นกับ Yes Second Sword Driver กันเลยดีกว่านะครับผม มาแล้ว Yes Second Sword Driver นะครับผม เริ่มกันเลยนะครับใส่เข้าไป โอ้เสียงสุดยอดเลยนะครับผมมีเสียงเปกาซัสด้วยนะครับผม ต่อไปถ้าไม่ตายนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมต่อไป ด่านนี้ไม่ได้นะครับผม ถ้าไม่ตาย เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปผมจะนำ Wonder Ride Book ใส่เข้าไปนะเป็นไงนะครับผม ปิดก่อนนะ เริ่มจากปีเตอร์แฟนตาติต้าก่อนเลยดีกว่านะครับผมใส่เข้าไป เป็นไง อย่างเท่เลยต่อไปถ้าไม่ตายนะครับ ต่อไปทับได้อีกขั้นหนึ่งนะครับผม ดันไม่ได้ไม่มีเสียง อันนี้ล่ะ ตุดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปผมจะนำ Wonder Ride Book อันนี้สแกนนะครับผม เป็นไง ต่อไป ต่อไป ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาละครับก็จบคลิปแล้วสำหรับ SG Candy Toy Tenkuu no Pegasus Wonder Ride Book นะครับผม หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม หากผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับผม ไว้ที่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ